อันนี้เขาบอกว่า วัคซีน Pfizer เนี่ยทำให้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์และ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ ALS นั่นเองคราวนี้มาเป็นอันที่แล้วเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทส่วนปลายคราวนี้เป็นโรคเกี่ยวกับประสาทส่วนกลางซึ่งคือสมองเลยนะฮะน่ากลัวมากนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าคนที่เอาข่าวนี้มาพูดเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะเป็นหมอเลยนะ ชื่อจอห์นบาร์ตคาเซนนะครับ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนกับมะเร็งเนี่ยเขาจะมีอีกคนหนึ่งชื่อไลอันโคนะฮะเป็นแบบ ข่าวประจำเลยนะเป็นหมอเกี่ยวกับโรคมะเร็งแล้วจะบอกตลอดว่าฉีดวัคซีนแล้วเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่นฮะแต่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนแล้วเป็น โรคเกี่ยวกับระบบประสาทเนี่ยก็ต้องคนนี้นะครับจอห์นบาร์ตคาเซนเนี่ยเขาตีพิมพ์ผลงาน ในวารสารการแพทย์ว่าชื่อว่า Microbiology and Infectious Disease นะครับ เขาเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาและนักต่อต้านวัคซีนคนเดียวกันเขาอ้างว่าส่วนประกอบในวัคซีนโควิด-19 ของ Pfizer เนี่ย จะมีเดี๋ยวมีหน้าด้วยนะฮะในสไลด์ถัดไปเขาบอกให้ก่อให้เกิดการม้วนพับของโปรตีนจนมีรูปร่างผิดปกติครับ หรือโปรตีน misfolding นะนำไปสู่การทำลายระบบประสาทในระยะยาวนะฮะ การม้วนพับของโปรตีนคืออะไรนะในสไลด์ถัดไปจะมีตัวอย่าง อาจจะดูเป็นประกอบนะเพื่อให้เข้าใจกับข่าวแต่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคืออันซ้ายเนี่ยคือการม้วนพับแบบปกตินะ ของเป็นภาพสามมิติของโปรตีนนะแต่อันขวาเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดการม้วนพับผิดปกตินะ แล้วพอมันการม้วนพับผิดปกติแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะทำให้ มันเกิดโปรตีนตัวหนึ่งที่เรียกว่าไพออนนะฮะคือการเกิดสะสมมากๆเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อระบบ ประสาทหลายชนิดนะ แล้วอาจจะส่งผลต่อโรคภูมิแพ้หลายชนิดด้วยนะครับคือเขาบอกว่าสรุปก็คือฉีดวัคซีน Pfizer เนี่ยมันเพิ่มทำให้เกิดโอกาสการพับตัวที่ผิดปกติของโปรตีนนะและจะส่งผลต่อระบบประสาทในอนาคตเขาอ้างอย่างนี้เลยในงานวิจัยของเขานะครับ ซึ่งโรค2ชนิดที่เขาอ้างว่ามันจะเกิดขึ้นนะถ้าฉีดวัคซีน COVID-19 ของ Pfizer ไปเยอะก็คืออัลไซเมอร์นะฮะหรือโรคสมองเสื่อมนั่นเองแล้วก็อีกอันนึงคือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ ALS ครับ อย่างโรคอัลไซเมอร์นะฮะ ก็เป็นโรคที่เรารู้จักกันดีนะบอกว่าคนที่อายุเยอะๆเนี่ย มีสิทธิ์จะเป็นกันหลายคนเลยนะเขาบอกเป็นโรคประสาทแบบเรื้อรังนะปกติเนี่ยจะเริ่มต้นช้าๆแล้วค่อยมีการหนักขึ้นตามเวลาครับมันจะมีอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณบ่งบอกก็คือ จำเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ค่อยได้ ความทรงจำระยะสั้นเนี่ย จะลืมบ่อยแบบเดินมาตู้เย็นเนี่ยเอ๊ะ จะหยิบอะไร <laughs> ต้องไปนั่งนึกก่อนนะหรือว่ามีความงุนงงสับสนและที่พบบ่อยอันหนึ่งก็คือหลงทางง่ายนะฮะอันนี้มีในหนังด้วยนะครับในสไลด์ถัดไปครับเรื่อง Still Alice นะ หนังปี 2014 นะครับแสดงโดยจูเลียน มัวร์นะซึ่งทำให้เธอคว้าออสการ์ตัวแรกและตัวเดียวไปได้คือเรื่องนี้เธอเล่นเป็น อาจารย์ด้านภาษาแล้วแต่เธอชอบวิ่งจ็อกกิ้ง มีวันหนึ่งเนี่ยเธอวิ่งออกมาแล้วอยู่ดีๆเธอก็หยุด ไม่รู้ว่าออกมาทำอะไรนะลืมจุดเจตนารมณ์ของตัวเองว่าตอนนี้ออกมาทำอะไรลืมไปแล้วเนี่ยคือสัญญาณแรกที่ให้เห็นเลยว่าเนี่ย ความ น่ากลัวของอัลไซเมอร์ที่มันจะ ค่อยๆเกิดขึ้นเนี่ยมัน อันนี้เป็นสัญญาณแรกนะที่เห็นว่าต่อมามันจะเริ่มทำให้ส่งผลต่อสุขภาพชีวิตของคน บางคนนี่เป็นหนักถึงทำให้อายุสั้นก็มีเลยนะ นี่ก็เรียกว่าเป็นอาการเกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะครับ อีกโรคหนึ่งก็คือ อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ ALS นะฮะซึ่งถ้าพูดชื่อนี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปสัก10 ปีที่แล้วคนคงไม่รู้จักแน่นะว่ามันโรคอะไรนะ จนกระทั่งมันมีก็เรียกว่าการ challenge อันหนึ่งที่ทำให้คนเรียกว่ารู้จักโรคนี้ไปทั่วโลกเลยก็คือ Ice Bucket Challenge นั่นเองในสไลด์ถัดไปก็คือ มีการเอาน้ำแข็งมา ราดตัวเองต้องถามคุณโยมีใครเคยท้าไหม นะ ตอนนั้นที่เขาทำกันเยอะๆ คุณโยได้ทำด้วยเหรอ
มีนะฮะ ใช่ครับมีฮะมี
ได้ทำไหมฮะ
ก็ มีฮะมีคนท้ามาครับแล้วก็ต้องทำเข้าโซเชียลด้วย
โอ้นะฮะถือว่านี่ถือว่าดังจริงนะใครดังจริงนี่ต้องมีคนท้า
นะฮะก็ตอนนั้นก็ เย็นนะฮะเย็นมากเลยเพราะว่าการเอาน้ำแข็งราดหัวนี่คือเป็นการจำลองใช่ไหมฮะว่า
ใช่ใช่
เป็นยังไงนะฮะอาการ ALS เนี่ย
ว่าอาการคนที่ป่วยโรคนี้เขามีความชายังไงเหมือนเราโดนน้ำแข็งราดเนี่ยมันจะความหนาวเย็นกับเหน็บชาเนี่ยแบบนั้นเลยนะฮะซึ่งดังไม่ดังในรูปนี้ก็มีนะทิมคุกนะฮะคนขวาสุด มันมาก็ไล่มาก็เป็นบิลเกตคนซ้ายสุดก็มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะฮะคนกลางไม่เสื้อแดงนี่ไม่ทราบเป็นใครแต่น่าจะคนดังหมดเลยตอนนั้นเรียกว่าคนดังเนี่ยทำกันหมดเลยนะซึ่งต้องบอกว่าสมัยก่อนที่ผมยังทำข่าวบันเทิงเนี่ย หัวหน้าผมนี่เขาเกลียดมากเลยนะบอกจะทำไปทำไม จะช่วยก็จ่ายเงินไปสิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้กระแส จริงๆเพราะไอ้ ก่อนหน้านี้รณรงค์ให้ตายคนก็ไม่สนใจหรอกโรค ALS คืออะไรแต่พอคนระดับโลกเนี่ยมาช่วยกัน รณรงค์ด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โห
ครับ
คนรู้จักทันทีนะว่าโรคนี้คืออะไรนะแล้ว ปีนั้นเนี่ยองค์การสมาคมโรค ALS ในสหรัฐเนี่ยเรียรายเงินได้100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ คือไม่มีทางจะรณรงค์ไหนจะได้เรียกความ
อืม
ตอบรับจากสังคมได้มากกว่านี้แล้วนะนี่ก็คือ
อืม
ทำให้คนรู้จักโรคนี้มากขึ้นนะครับซึ่งมันคือ การฝ่อของกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่องนั่นเองนะทำให้เกิดการกล้ามเนื้อแข็งเกร็งและอ่อนแรงลงเรื่อยๆนะฮะ อาการที่ตามมาก็พูดลำบากกลืนลำบากหายใจลำบากหลายคนที่ป่วยเป็นโรคนี้นี่ก็น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะเพราะการกินนี่ก็ลำบากนะครับ ซึ่งก็มีหนังเหมือนกันนะฮะ สไลด์ถัดไปก็คือ ฉายปีเดียวกับเรื่องเมื่อกี้เลย Still Alice ก็คือ The Theory of Everything นั่นเอง นำแสดงโดยเอ็ดดี้เรดเมนเล่นเรื่องนี้ก็ได้ออสการ์ดดารานำชายเหมือนกันปีนั้นเป็นปีของนักแสดงที่เล่น คนที่ตัวละครที่ป่วยเป็นโรคระบบประสาทส่วนกลางทั้งสองคนเลยได้ออสการ์ทั้งคู่นะครับ นะซึ่งในรูปนี้ก็เจอตัวจริงด้วยนะเขาเล่นเป็น นักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังที่สุดของศตวรรษนี้นะสตีเฟนฮอว์กิงนะเจ้าของหนังสือ ประวัติย่อของกาลเวลานั่นเอง ก็เล่นเป็นสตีเฟนฮอว์กิงก็ได้ออสการ์ไปนะครับ ที่นี่อย่างที่เห็นนี่ก็คือต้องอยู่บน รถเข็นเลยนะผู้ก็ต้องผ่านคอมพิวเตอร์นะก็คือเรียกว่าเป็นโรคที่น่ากลัวจริงๆนะอีกคนหนึ่ง
ครับ
อาจจะไม่ดังเท่าแต่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะก็คือเจสันเบเกอร์นะในสไลด์ถัดไปนี่เป็นมือกีตาร์ที่แบบดังมากเลยนะ ซึ่งตอนที่กำลังสูงสุดของชีวิตเนี่ยปรากฏว่า ย้ายไปอยู่วงใหม่ได้สัปดาห์เดียวหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง เริ่มจากขาก่อนนะ แล้วก็มาที่มือนะก็ยังพยายามจะเล่นกีตาร์เปลี่ยนสายให้มัน บางขึ้นจะได้เล่นได้พอเล่นกีตาร์ไม่ไหวก็ไปเล่นคีย์บอร์ด เล่นคีย์บอร์ดไม่ไหวมือไม่ไหวแล้วก็เพื่อนกับพ่อเนี่ยช่วยผลิตคอมพิวเตอร์มาในสไลด์ถัดไป ที่จะสามารถเขาแต่งเพลงด้วยการกระพริบตา เคยมีนักเขียนที่เคยเขียนหนังสือทั้งเล่ม ด้วยการกระพริบตามาก่อนคนนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะไม่ยอมแพ้แต่งเพลงด้วยการกระพริบตาเหมือนกัน มันมีกล้องเซ็นเซอร์อยู่ที่จอนะ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะเห็นว่า โอเคมันมีโรคภัยแต่มนุษย์เราก็สามารถ ต่อสู้และอยู่กับมันได้แต่ต้องบอกว่าการที่เอาโรคที่น่ากลัวขนาดนี้มาอ้างว่า มันเป็นผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยเป็นอะไรที่ น่ากลัวมากเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าพอเป็นหมอออกมาพูดเนี่ยยิ่ง ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะสุดท้ายคนที่จะมา
ครับ อืม
หักล้างข้อมูลก็ต้องเอาหมอผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะคนแรกเลยเป็น
อืม
ชื่อว่าเจคอบยาวนะฮะเป็นรองศาสตราจารย์ ภาควิชาการติดเชื้อจุลินทรีย์และภูมิคุ้มกันนะมหาลัยโอไฮโอสเตทชี้แจงว่าบทความของ
ครับ
ทางคลาสเซนเนี่ยที่ไปตีพิมพ์เนี่ย ที่บอกว่าสารจาก mRNA ในวัคซีนที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะทำให้เกิดอาการ มีโรค ต่างๆเนี่ยบอกไม่มีทางนะเพราะว่า mRNA เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย มันจะถูกกำจัดออกไปจากร่างกายในเวลาไม่กี่วันแล้วนะเขาก็ไม่เชื่อว่าการที่ฉีด mRNA เข้าทางกล้ามเนื้อต้นแขนเนี่ยจะไปส่งผลกระทบไปยังโปรตีนในสมองได้นะอันนี้เขาบอกว่า
ครับ
ไม่น่าเชื่อถือนะอีกคนครับวินเซนต์ ลาคานิเอโลนะฮะเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาจุลชีววิทยาและภูมิคุ้มกันวิทยามหาลัยโคลัมเบียครับ เขาบอกบทความของคลาสเซนเนี่ยเป็นงานที่ไม่น่าเชื่อถือนะฮะเป็นการทดสอบทฤษฎีที่เชื่อว่า mRNA เนี่ยสามารถเปลี่ยนโปรตีนไก ของเซลล์ให้กลายเป็นโปรตีน ที่ผิดรูปร่างหรือพรีออนที่บอกเนี่ยเขาบอกเป็นการทดสอบที่เต็มไปด้วยช่องโหว่นะไม่น่าเชื่อถือเขาอ่านแล้วเขาบอกไม่น่าเชื่อถือ และเป็นงานวิจัยที่ไม่นำไปสู่บทสรุปใดๆได้เลยครับ และอีกหลักฐานหนึ่งที่ทำให้งานวิจัยของคาร์เซนไม่น่าเชื่อถือก็คือเป็นงานที่อยู่ใน เรียกว่าบัญชีที่เรียกว่า Bell List นะ จัดทำโดยเจฟฟรีย์เบลนะเขาเป็นบัญชีที่เอาไว้เหมือนบัญชีเรียกว่าบัญชีหนังหมาสำหรับงาน วิจัยที่ไม่น่าเชื่อถือนะซึ่งสำนักพิมพ์ที่ทางคาร์เซนเนี่ยเอาไปตีพิมพ์เนี่ยนะฮะคือ
อืม
Sci Vision Publishing เนี่ยก็อยู่ในรายชื่อบัญชีนี้ด้วยนะฮะในสไลด์ถัดไปนะฮะ
อืม
ก็คือเป็นการยืนยันได้เลยว่า งานวิจัยเนี่ยไม่น่าเชื่อถือแน่ถ้าวิจัยงานวิจัยน่าเชื่อถือควรจะไปอยู่ในวารสารที่ ไม่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ใน list เหล่านี้คือคนนี้เขา list เลยว่าไอ้สำนัก วารสารแบบไหนเนี่ยที่ชอบเผยแพร่งานวิจารณ์ที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่องเป็นข่าวปลอมนะฮะไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาจะ list ไว้เลยปรากฏว่างานวิจัยของคาร์เซนเนี่ยไปอยู่ในวารสารที่ติดชื่อ Bell's List นั่นเองนะครับก็เลยยิ่ง ยืนยันได้ว่างานวิจัยของทางคาร์เซนเนี่ยไม่น่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ